ตรวจการบ้าน 16 กุมภาพันธ์ 2566 ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ The Magic Coach Channel นะครับก็อยู่กับผมอาจารย์แมนพลังเลขครับหรือว่าหมอแมนนั่นเองนะครับกับคลิปนี้หลังสลากออกเรามาพบกันเป็นประจำกับตรวจการบ้านครับในงวดนี้เป็นงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับก็ตรวจการบ้านกันนะครับว่าใครเด็กเรียนดี <laughs> ใครเด็กหลังห้องใครสอบผ่านใครสอบตกนะครับนะใครไม่มาสอบนะครับหรือว่าใครที่แบบแก้โจทย์เก่งนะคณิตคิดเลขแม่น <laughs> นะครับ ไม่ใช่คิดเลขเร็วนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากมายขอคิดเลขแม่น <laughs> นะครับก็ต้องบอกว่าโอ้โหนะพอผลออกมาปุ๊บเนี่ยนะก็ชื่นมื่นเหมือนกันนะ <laughs> เอาเป็นว่าคือไม่ใช่ทุกคนที่จะถูกหรอกนะครับอันนี้เข้าใจดีนะครับไม่ใช่ทุกคนที่จะถูกนะครับแต่หลายๆคนนะครับก็สุขสมหวังในงวดนี้ก็ต้องบอกว่าเต็มคาราเบลกันไป เต็มคาราเบล <laughs> นะครับ เรามาเช็คกันมาดูกันนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับงวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับรางวัลที่ 1 ครับก็ 590417 เลขหน้า 3 ตัวครับมี 664 แล้วก็ 195 นะครับ เลขท้าย 3 ตัวครับ 523 แล้วก็ 377 นะครับ และรางวัลเลขท้าย 2 ตัวนะครับก็คือ 80 นั่นเองนะครับ <laughs> เอาละครับไหนรายงานตัวกันหน่อยนะครับใครนะครับได้เลขไหนมาใครถูกสลากใครมีโชคราศีอะไรกันบ้างเกิดวันอะไรกันบ้าง นะครับใครได้จากเลขอันไหน ในคลิปในช่องของหมอแมนนะครับเพราะว่าก็จะมีเลขเนี่ยหลายสูตรนะครับหลายศาสตร์นะที่หมอแมนได้นำมานำเสนอนะครับได้คำนวณออกมามีทั้งเลขยามนำโชคเลขดาวเด่นนะครับเลข12ราศีแล้วก็เลข นำโชคตามวันเกิดใช่ไหม แล้วก็มีในช่วงใกล้ๆสลากออกก็จะมีการจุดธูปด้วยนะมีเลขปิงปองมีเลขสูตรนำโชคอะไรแบบนี้นะครับก็จะมีหลากหลายนะเป็นเขาเรียกว่าหลายสูตรหลายศาสตร์ที่ นำมาฝากนะเพื่อนๆพี่น้อง FC นะครับ เรามาดูกันก่อนเลยนะครับนะอันแรกเนี่ยชัดเจนเลขเด่นดาวดี12ราศี นะครับเลขเด่นดาวดี12ราศีนะครับ ราศีเมษหรือว่าลัคนาราศีเมษครับเข้านะครับในส่วนของเลข80นั่นเองนะนี่คือชัดเจนนะครับเพราะว่าเป็นเลขท้าย2ตัวนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลเน้นแบบนี้นะฟังให้ดีนะสลากกินแบ่งรัฐบาลนะขออนุญาตเน้นแบบนี้ นะครับ เราสนับสนุนนะครับสนับสนุนนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะถูกต้องตามกฎหมายนะครับก็80ราศีเมษครับนะ ราศีมิถุนครับก็เข้าเลข 80 นะครับนี่หมอแมนให้ไปเมษเนี่ยให้ไป 980 นะครับแล้วก็มิถุนให้ไป 280 นะครับตัดเล่นนะครับนะต้องมีเลข 80 นะครับแล้วก็ราศีตุลครับหรือว่าลัคนาราศีตุลครับก็ให้ไป 980 ก็เข้าเลข 80 นะครับนี่ก็มา 3 ราศีแล้ว นะครับแล้วก็นะครับ ในส่วนของเลขนำโชคตามวันเกิดนะครับ ผู้ที่เกิดวันจันทร์นะหมอแมนให้ไปคือ 028 นะครับปรากฏว่า เข้าในส่วนของ 80 นั่นเองนะครับคนวันจันทร์นะ แล้วก็เป็นส่วนของคนวันพุธกลางคืนนะครับหมอแมนก็ให้ไปชุดเดียวกับคนวันจันทร์นะครับก็คือ 028 นะครับตัดเล่นนะครับก็จะมีเลข 80 นะครับที่เข้าไปนั่นเองนะครับโอ้โหต้องบอกว่า 3 ราศีนะครับกับ 2 วันเกิดนะครับ นะฮะ แล้วก็นะครับแล้วก็ <laughs> ในส่วนของนะครับเซียน <laughs> เลขยามนำโชคนะครับถอดรหัสเลขยามนำโชคนะครับหมอแมนให้ไป571นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเอ้ย เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับอย่าลืมไปตัดเล่นอย่าลืมไปกลับอย่าลืมไปแปลงไปแผงถ้าเกิดใครที่มีทุนทรัพย์แต่ถ้าเกิดใครนะครับไม่ได้มีทุนทรัพย์เยอะนะครับจะเลือกแค่ชุดเดียวนะครับก็สามารถเลือก571ได้แล้วก็อย่าลืมตัดเล่นด้วยนะครับแล้วก็เอาเนี่ยโอเคว่าปรากฏว่ามันก็ไปตรงกับ นะครับตรงกับนะใช้คำว่าตรงกับนะตรงกับ2ตัวท้ายรางวัลที่1นะครับ2ตัวท้ายรางวัลที่1นะครับ ซึ่งรางวัลที่1เนี่ยออกก็คือ590417เลขยามนำโชคเนี่ยมาในส่วนของ17นะครับ17นะครับนี่คือเลขยามนำโชคนะครับ ก็ถือว่ามาตรงนะ ใช้คำว่ามาตรงก็แล้วกันนะครับ ในส่วนของเลขดาวเด่นนะครับ นี่ดาวเด่นยังเด่นสมชื่อแล้วก็ ยังมาแบบต่อเนื่องนะครับรอบที่แล้วใครจำได้มั้งว่าเลขดาวเด่นนะครับก็มา เลข92นะครับอันนั้นคือ2ตัวท้าย สองตัวเรียกว่าเลขท้าย2ตัว <laughs> นะครับอาจจะเรียกถูกเรียกผิดกันบ้างนะครับ ในส่วนรอบนี้ครับเลขดาวเด่นครับปรากฏว่ามา ตรงกับนะครับใช้ว่าตรงนะตรงกับ3ตัวท้ายรางวัลที่1และ2ตัวท้ายรางวัลที่1นะครับนั่นก็คือ417นั่นเองนะครับก็ถือว่ามาตรงเนาะ เวลาเราคำนวณนะครับเวลาหมอแมนคำนวณนะครับแล้วก็พิจารณานะครับ พิจารณาจากอิทธิพลของดวงดาวนะครับเป็นหลักนะครับเอาเน้นอย่างนี้นะอิทธิพลดวงดาวเป็นหลักนะครับว่าดาวดวงไหนมีความเด่นนะครับก็ถึงเป็นที่มาของชื่อ คลิปหรือว่าชื่อสูตรตัวนี้ครับว่าเป็นเลขดาวเด่นนะครับก็คัดเอาเฉพาะดาวที่มันเด่นนะครับแต่เราเนี่ยบางที ก็บอกไม่ได้ว่าเอ๊ะมันจะมาตำแหน่งไหนอะไรยังไงปรากฏว่ารอบนี้เขาก็มาตำแหน่ง2ตัวท้ายและ3ตัวท้ายรางวัลที่1นะครับก็คือ417นั่นเอง นะครับก็เผื่อใครที่เป็นแฟนเลขดาวเด่น นะครับผมเชื่อว่ามีเยอะอยู่แล้วนะครับเพราะ ตามกันทุกงวดอยู่แล้วนะรอบที่แล้วก็มา92นะครับคือดาวเด่นจะจริงๆจะมาบ่อยนะครับนะก็ มาตรงกัน2ตัวท้ายกับ3ตัวท้ายรางวัลที่1นะครับ แล้วก็ในส่วนของนะครับ เลขสูตรนำโชคเนี่ยปรากฏว่าไม่ได้มาตรงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับ เลขสูตรนำโชคปรากฏว่าไปตรงกับสลากออมสินนะครับ <laughs> ใช้คำว่าไปตรงนะไปตรงกับสลากออมสินนะครับก็คือเลข02นั่นเองนะครับ นะก็ถือว่ามาเช็คกันบ้านกันเท่านั้นนะครับ <laughs> ประมาณนั้นแล้วก็ใครนะครับที่ เห็นหมอแมน โพสต์นะครับว่าเลขที่ชอบที่สุดนะครับ ในงวดนี้หมอแมนให้เป็นเลข7นะครับให้เป็นเลข7นะครับเอาจริงๆอ่ะ ความตั้งใจก็คือให้เลขเดียวนั่นแหละ <laughs> เอาจริงๆนะให้เลขเดียวก็คือเลข7นะครับว่า FC ชอบถามกันอยู่แล้วทั้งในกลุ่มด้วยในเพจด้วยอะไรเงี้ยมี FC ถามกันอยู่แล้วว่างวดนี้หมอแมนชอบเลขอะไรอาจารย์ชอบเลขอะไรคะอะไรเงี้ยถามมากันมาตลอดใช่ไหมหมอแมนก็จะบอกทุกงวดนะครับว่าชอบเลขอะไรแต่รอบนี้มันพีคตรงที่ว่า ให้เนี่ยชอบเลข7ใช่ไหม แล้วก็ตอนที่ ลงให้เนี่ยในเพจ Facebook นะใครยังไม่ตามเพจ Facebook ก็ฝากเข้าไปตามในแฟนเพจ Facebook นะครับหมอแมนมีแฟนเพจเนี่ย Facebook เนี่ยก็เอาไว้พูดคุยนะแจ้งข่าวสารอะไรต่างๆนะครับก็อย่าลืมไปติดตามกันนะครับ <laughs> ในโพสต์เนี่ยก็บอกไว้ว่า ชี้นิ้วขึ้นข้างบนด้วยนะ <laughs> นะครับแล้วก็ชี้นิ้วเดียว <laughs> ขึ้นข้างบนด้วยชี้ขึ้นข้างบนด้วยนะครับนี่ก็คือ เป็นเขาเรียกว่าการแบบแซวเล่นๆนะครับ <laughs> กลายเป็นว่าใบ้แม่นซะอย่างนั้นเนี่ย <laughs> นะครับ17นะแล้วก็มีเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องหลายๆคนน่ะพี่ๆน้องๆอ่ะ ตีเลขจากภาพเนี่ยนะครับตีกันแม่น เป็น10 10คนเลยตีกันแม่นนะครับแล้วหมอแม็กบอกว่าเนี่ยชี้นิ้วขึ้นข้างบนด้วยนะมันเป็นนิ้วอะไรล่ะเลขอะไร <laughs> นะครับไปจับคู่กันเองปรากฏว่าหลายท่านเนี่ยจับคู่ได้17นะครับ <laughs> ก็อันนี้หมอแมนขออนุญาตคือไม่ได้มาเคลมมาอะไรนะแต่แบบมันตลกดีอ่ะมันตลกดีว่าคือทุกคนอ่ะ เรื่องตัวเลขอ่ะอยู่ในสายเลือดเลยอ่ะนะครับอยู่ในสายเลือดเลยเป็นคนที่แบบชื่นชอบรักในเรื่องของตัวเลขการลุ้นการเสี่ยงนะครับ <laughs> ก็มันเป็นความสนุกนะเป็นความสนุกนะครับหมอแมนก็พางสนุกไปด้วยอ่ะนะครับแล้วก็เลือกรูปเนี่ยนะทีแรกเนี่ยเลือกอีกรูปนึงเลือกอีกรูปนึงนะแต่ก็ชี้เหมือนกัน <laughs> ชี้เหมือนกันแต่รู้สึกว่า ว่ารอบนี้นะครับก็รู้สึกชอบดาวอาทิตย์เลข1มากๆด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าถ้าใครฟังคลิปใน ในคลิปเลขยามนะจะบอกเลยหมอแมนบอกว่าชอบเนี่ย ชอบ1ชอบ7สลากออกยาม7คือยามเสาร์นะครับแต่ว่าเสาเนี่ยตกกาลกินีเพราะฉะนั้นมันก็คือการแก้ไขดัดแปลงเปลี่ยนแปลงใครจำได้ไหมใครถ้าฟังในคลิปเลขยามนำโชคในงวดที่แล้วนะ จะจำได้ตรงนี้หมอแมนบอกว่ามันอาจจะมาเป็นเลขแผงเลขอะไรก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น7มันก็แผงเป็น1ใช่ไหมครับเพราะนั้นก็เลยมีความชอบทั้ง7ทั้ง1อะเนาะปรากฏว่ามาโอ้โหทั้งคู่นะครับอาจจะเป็นการฟุกก็ได้ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าของพวกนี้มันก็มา อาจจะมีเซนส์ทีละนิดทีละหน่อยนะครับมาประกอบร่างรวมๆกันนะครับปรากฏว่าหลายท่านนะครับที่ทายถูกว่า มันเป็น17นะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วย <laughs> ทุกท่านเนี่ยบอกเลยว่าพี่ๆน้องๆนะเซียนกันจริงๆเซียนกันตัวจริงนะครับนี่ตีเลขตีอะไรกันแม่น <laughs> โอ้โหสุดยอดนะครับในส่วนของการตรวจการบ้านนะก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ แล้วก็ หมอแมนก็มีนี่ครับที่ไปเที่ยวมาใครที่ตามในแฟนเพจ Facebook เนี่ยนะครับหมอแมนจะลงบอกตลอดว่าหมอแมนไปเที่ยวนะรอบที่ผ่านมาเนี่ยคือไปเที่ยวทะเลนะครับไปเที่ยวที่เกาะล้านมาเกาะล้านที่พัทยานะครับก็จะมีเลขอะไรต่างๆเนี่ยเลขห้องอะไรอย่างเงี้ยครับเลขรถเลขอะไรอย่างเงี้ยจะให้ FC ตลอดนะครับแล้ว FC ก็ไปตีแล้วก็ไปลุ้นไปเสี่ยงกันในแต่ละวันนะครับในแต่ละวันนะเนาะ แล้วก็อย่างรอบนี้สลากไทยเนี่ยหมอแมนก็ได้เลขตัวนี้ครับเป็นเลขบัตรจอดรถ บัตรที่ฝากรถคือที่เกาะล้านเนี่ยเวลาเราจะข้ามเกาะเราก็จะมีอาคารที่เขารับฝากรถนะ ที่เขารับฝากรถเนี่ยคือเป็นอาคารแบบเก็บรถแบบไฮเทคมากเลยนะครับหมอแมนก็ไปฝากที่นี่แหละ2 คืนนะครับ แล้วก็ได้บัตรตัวนี้มาปรากฏว่ารหัสที่บัตรเนี่ยเป็นรหัสคือ C0352 นะเนี่ยเลขในรหัสบัตรจอดรถเนี่ยนะครับ <laughs> ก็ติดไว้ด้วย <laughs> ใช้คำนี้แล้วกัน ตรงนี้ในส่วนนี้ก็ได้ยิ้ม <laughs> นะครับได้ยิ้มนะส่วนตัวนะได้ยิ้มเพราะว่าคือจะมีพฤษภกันเงี้ยลัคนาพฤษภราศีกันจะต้องเน้นดูโชคลาภเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับบ้านใช่ไหมแล้วเกี่ยวกับคู่อะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างนะครับเกี่ยวกับรถเนี่ยมันจะเน้นเรื่องรถใช่ป่ะหรือไม่ก็อย่างบ้านคือเราไปเที่ยวก็คือห้องที่เรานอนก็เปรียบเหมือนบ้านอย่างเงี้ยครับคือจะเน้นตรงเนี้ยเนาะเวลาที่ไป แล้ว ก็ ติดเลขตรงนี้ไว้นะครับ <laughs> ปรากฏว่าเลขท้าย3ตัวครั้งที่1ออก523นะครับอันนี้ก็ยิ้ม1กลุ่มแล้วนะครับ แล้วพอประกาศเลขท้าย3ตัวครั้งที่2นะครับ 377 ก็ พอดูแล้วเอ้ยมันไม่ใช่เลขที่เกี่ยวข้องกับเราเลยนะ <laughs> แต่นะครับความพีคก็คือว่าห้องที่หมอแมนไปพักเนี่ยคืนแรกเนี่ยเบอร์19นะครับหมอแมนก็ซื้อไปเลขก็ไม่มา แต่คืนที่2เนี่ยเลขห้อง102นะครับ102นะหมอแมนไปพักเนี่ย102แล้วห้องเนี่ยครับมันเป็นห้องที่แบบ คือมันอยู่ด้านหน้าเลยมันเป็นห้องแบบเขาเรียกว่า ห้องที่เป็นเหมือนเป็นห้องใหญ่นิดนึง เป็นห้องใหญ่นิดนึงคือ มีอ่างจากุซี่มีแบบเป็นห้องแบบสำหรับครอบครัวใหญ่ๆเลยอะไรเงี้ยครับคืออยากได้ห้องใหญ่ก็คือเลยเช่าห้องนี้ใช่ไหมปรากฏว่ามันอยู่ข้างหน้าสุด นะครับ ก็เลยซื้อลอตเตอรี่เลขหน้า เพราะว่าห้องเนี่ยมันอยู่หน้าสุดนึกออกไหมก็คือเราจะถือเคล็ดอะไรแบบนี้แหละครับนะก็102ปรากฏว่าซื้อ102ครับโดยที่ไม่ได้พิจารณาเลขท้ายเลยนะครับ ปรากฏว่าไอ้102ก็ไม่มา แต่มา377ครับก็เลยถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย เลขท้าย3ตัวเนี่ยถูก3ตัวตรงเนี่ยถูกแบบงงๆนะครับเป็นจำนวน2ใบนะครับ <laughs> ถูกแบบงงๆอันนี้ต้องยอมรับนะครับ โดยที่ภาพนี้ก็ ไม่ได้โพสต์ลงให้ FC เนี่ยได้รับชมนะครับต้องขออภัยเพราะว่า ซื้อเนี่ยตอนกลับแล้วตอนกลับแล้วก็คือแบบมันก็ยุ่งๆอะเนาะฉุกละหุกไงกลับซื้อเสร็จอะไรเงี้ยต้องข้ามเรือต้องมาขับรถอะไรเงี้ยครับก็ยังไม่ทันจะได้โพสต์ให้ FC นะครับแต่ที่โพสต์ให้ FC ไปก็คือ เลข19ลอตเตอรี่เลข19เนี่ยโพสต์ให้นะครับแต่ปรากฏว่าไม่มาเห็นไหมสงสัยพอรับรู้กันหลายๆคนแล้วใช่ไหมคนเป็นหมื่นเป็นแสนรับรู้สงสัยเลขมันเคลื่อน <laughs> อาจจะเป็นไปได้นะครับ สงสัยเลขเคลื่อนนะแต่ว่าไอ้102377เนี่ยเลขไม่เคลื่อนนะ <laughs> เห็นไหม นะครับก็ประมาณนั้นนะครับนี่ตรวจการบ้านกันนะอ่ะ ก็งวดนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็หวังว่าคนที่รับชมนะครับนะพี่ๆน้องๆนะถ้ามีโชคก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับใครพลาดหวังไปไม่ต้องซีเรียสนะฮะสลากมันคือเกมเนาะเดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันใหม่นะครับในงวดถัดๆไป นะครับนะ ส่วนหนึ่งนะหมอแมนก็คิดว่านะครับเรื่องของการทำบุญนะครับการที่เราได้ทำบุญ มันเป็นสิ่งที่เหมือนเป็นเกิดการแทนที่กันขึ้นนะครับเรื่องของโชคชะตานะครับ หมอแมนถึงมีเรื่องของเคล็ดลับเสริมดวงเนี่ยหรือว่าเคล็ดทำบุญเนี่ยมอบให้พี่ๆน้องๆทุกคลิปเลยเห็นไหมครับใครที่ติดตามหมอแมนมานะครับ 4-5 ปีเนี่ยก็จะเห็นว่ามีเคล็ดลับเสริมดวงเนี่ยมอบให้นะครับแล้วก็ จะใครจะสังเกตได้ว่าหมอแมนไม่ได้มีของมาขายเพื่อนๆนะครับ <laughs> ไม่เคยมีของมาขายนะครับไม่เป็นเขาเรียกว่าวัตถุมงคลนะครับเครื่องรางของขลังอะไรต่างๆนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถึงใครที่เขาขายเนี่ย ก็เป็นสิทธิ์ของเขาเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับเป็นเรื่องธรรมชาติเป็นเรื่องของความเชื่อความศรัทธานะครับแต่หมอแมนเองเนี่ยไม่ได้มีมาขายตรงนี้เวลาที่บอกเคสทำบุญให้เนี่ยบอกด้วยความจริงใจนะครับบอกจากใจจริงนะครับบอกเพราะว่าเชื่อบอกเพราะว่าศรัทธานะครับว่าถ้าไปทำแล้วเนี่ย นะมันจะเกิดสิ่งที่ดีขึ้นนะครับ ก็เลยบอกให้แบบฟรีๆนะครับเพราะนั้นคุณไปทำคุณไม่ต้องเสียอะไรให้หมอแมนอยู่แล้วเนาะแต่ขอให้ไปทำเพื่อที่ว่ามันจะเสริมดวงของตัวพี่ๆน้องๆเองนะครับอันนี้ก็ในเรื่องของบุญเนาะ <laughs> นะครับ เพราะนั้นนะครับยินดีด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็เลขต่อไปนะครับจะเป็น เลขไหนบ้างมีเลขอะไรบ้างนะครับอย่าลืมติดตามกันเอาไว้กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนฝากการกดไลค์นิดนึงการช่วยกันกดไลค์กระหน่ำ กดไลค์กระทืบไลค์นะ <laughs> จะช่วยดันคลิปนะครับคลิปนั้นเนี่ยให้ขึ้นมานะได้ผุดได้เกิด <laughs> ได้ เขาเรียกว่าได้ออกมาสู่สายตาประชาชน เป็นการดันนะเขาเรียกอัลกอริทึมระบบอัลกอริทึมของ YouTube จะชอบการกดไลค์มากที่สุดณตอนนี้นะระบบเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆบางช่วงจะชอบคนคอมเมนต์บางช่วงจะชอบให้เราตอบคอมเมนต์บางช่วงจะชอบยอดแชร์ ช่วงนี้เขาชอบยอดไลค์ครับ <laughs> นะก็ต้องตามเขาให้ทันเลยคนทำ YouTube เนาะนะครับยังไงก็ฝากทุกท่านแล้วกันนะครับถ้าเกิดใครมีจิตเมตตา <laughs> นะครับช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้หมอแมนหน่อยนะครับกดได้เลยไม่เสียสตางค์ นะครับเอาครับกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปจะเป็นเลขอะไรอย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ